มามาจ๋าขันห้า เฝ้าบ้านนะลูกนะดู งูเงี้ยวเขี้ยวขอนะลูกเนอะลูก ขันห้า ลูกออกไปไหนไม่ได้นะช่วงนี้เฝ้าบ้านไปก่อน ให้ขันห้าเฝ้าบ้านไปก่อนนะคะ เอารองเท้าหนูยัง
เรียบร้อย
โอเคนะ ขออนุญาตใส่รองเท้านะคะทุกคน
แค่ลูกงูเห่าอยู่2ตัว
เว้ยพ่ออย่าพูดดีภาพนั้นมันยังติดตาหนูอยู่เลย เว้ยดูดิพ่อ เชือกไอ้เสื้อมันเกี่ยวนี่ค่ะทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าระดับน้ำมันไม่ได้ลดเลยนะคะ แม่ก็ใส่รองเท้าบูทคุณพ่อก็ใส่เรียบร้อย นี่ค่ะนะคะให้ดูก่อน ระดับหน้าบ้านนะคะก็ยังเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่ามันไม่มีน้ำมาเพิ่มนะพ่อ
ครับ
นิ่งสงบเลยอัตตาก็วิ่งเล่นตั้งแต่เช้า ท่านผู้ชมดูมะละกอของคุณพ่อนะ
เขาหลับแล้ว
ใบตกหมดแล้ว นะคะหนูว่าน่าจะรอดอยู่นะพ่อ
ไม่แน่ถ้าวันนี้เขาแห้งนะ แต่ถ้าวันนี้ไม่แห้งเขาก็ไม่รอด
อัตตาจ๋า จู้ฮูเล่นน้ำสนุกไหมโอ้โห
เขาชอบเล่นน้ำมากเลย
เดี๋ยวพ่อกับแม่ไปข้างนอกนะลูกนะ
<laughs> แม่
เดี๋ยวใจะเย็นๆเดี๋ยวพ่อกับแม่ไปข้างนอกเดี๋ยวฟังก่อนเปื้อนหมดแล้วเดี๋ยวสติ โอ้ยท่านผู้ชมดูความไอ้นี่ของเขานะ ฟังพ่อกับแม่ไปข้างนอกนะลูกนะจะไปดูอะไรสักหน่อยนะเข้าใจไหมเฝ้าบ้านเนอะ ใจไหมลูกเป็นเด็กดีนะ พ่อปะ
ครับเอาเขาใส่กรงก่อน
ดูดิ ท่านผู้ชมดูดิมันน้ำมันนิ่งหมดแล้วอ่ะมันเน่าอ่ะ ไอตัวเนี้ยตายแน่นอนพ่อโหระพาพ่อคอตกแล้วเนี่ย ไป
มะโคงมะเขือก็คอตกหมดแล้ว
แต่วันนี้โชคดีหน่อยนะคะที่มันมีแดดนะคะ
ครับ
อุ้ยพ่อแพนกล้องนิดนึงดิตรงข้างหลังอะพ่อตัดกล้องไปก่อนเห็นไหมคะคลองหลังบ้านมันก็ยังล้นมา ยังไม่ลดนะคะ
ไม่ลดครับ
โอเค ไป โอ้โหพอดูแรงเขาเยอะมากเลยทุกคนดูทั้งกัดทั้งแทะ
โอ้โหป้าเขายังทนไม่ได้เลย
คือใครก็หนีเขาหมดอะค่ะคนทุกก็หนีเขาไปหมดอะ
หนีไปแล้ว
จะเล่นกับเขาอย่างเดียว ใส่กรงก่อนอู้
ไปเข้ากรงเลยลูก 2-3 ชั่วโมงละ
อัตตาแม่เจ็บอู้หู เดี๋ยวแม่มาเด้อลูกเด้อ
ไปแทะกระดูกเล่นกับลูกกระดูกปลอมอ่ะ
ใช่ใช่โอ้โห เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มา แต่พ่อปล่อยเขานานแล้วใช่ไหม
โอ้ชั่วโมงกว่าแล้ว
พ่อดูสภาพหนู คุณผู้ชมนี่ เลี้ยงลูกน้อยก็จะเป็นเอี้ย เพื่อน เนี่ยทุกคนดูดีมะละกอที่คุณพ่อเหลือนะคะคุณพ่อก็เอาใส่กรงไว้แบบนี้ ช่วยชีวิตมัน
เป็นห่วงเขา
ใช่ นี่ดู
เผื่อเดี๋ยวจะหาวิธีเอาลงถังอยู่
ใช่ ท่านผู้ชมเห็นไหมว่าระดับน้ำนะคะก็ยังคงปกตินะคะ เพราะว่าคลองนะคะก็ ยังปกตินะคะ คือหมายถึงว่าสะพานก็มองไม่เห็นเหมือนเดิม เอามาออกมาเลย ถ้าเราใส่บูทไปแบบนี้เขาไม่ว่าหรอเนาะ
เดี๋ยวพ่อไปเอารองเท้าแตะให้แม่ก่อน
เดี๋ยวถ่ายให้ท่านผู้ชมดูก่อนแป๊บนึง คือวันเนี้ยนะคะ น้ำมันก็จะ ใสนะคะ มองเห็นพื้นดินนิดนึง เพราะว่าฝนมันไม่ได้ตกเนาะมันมีแดดมันก็จะทำให้เราแบบมองเห็นพื้นดินด้านล่างอะค่ะ แต่ว่าน้ำไม่ลดนะคะ ดูจากลักษณะนะคะ เหมือนน้ำนะคะ ยังไหลออกมาจากสวน แล้วก็ลงคลองอยู่เนาะพ่อ
ครับ
โอเค นี่ดูตรงนู้นก็ยังเป็น น้ำอยู่พ่อออกมาหน่อย เห็นไหมคะท่านผู้ชม ก็ยังไม่แห้งเหมือนเดิมนะคะ ฝั่งนี้ โอเคไป เดี๋ยวเราไปธุระก่อนเผื่อจะได้แบบเป็นแนวทางอะไรได้
ครับ
ไปเอารองเท้าก่อน
ครับ
<laughs> แต่รองเท้าบูทไม่ไหวแน่ ไปค่ะท่านผู้ชม พ่อมันฟองอะไรเนี่ย
เอาน้ำมันซึมลงไปนะ
อ๋อ ไปค่ะ เดี๋ยวเราสองคนตายายนะคะ ก็จะเดินไปนะคะ ที่รถเก๋งที่เราจอดตรง นู่นนะคะ ตอนช่วงฝนตกอ่ะ มันชุลมุนไปหมดเลย ตอนน้ำท่วมอ่ะ คุณแม่เอาขากล้องไปไว้ไหนก็ไม่รู้อ่ะ ก็เลยต้องถือมันลำบากหน่อย ทุกคนเห็นฝ้ากระบนใบหน้าของคุณแม่ทุกคนอย่า ตกใจนะ
พ่อจะลองถอยรถออกมาก่อน
ดูดิ
ท่วมหมดแล้วเนี่ย
ผักบุ้งสวยมากเลยอะค่ะ เดี๋ยวดูดอกไม้ก่อนทักทายดอกไม้ก่อน ดอกไม้จ๋ามีความสุขไหม ดูดิผักบุ้งอะ พ่อเอาผักบุ้งให้โชคดีหรือยัง
ตอนเช้านี่ยังไม่ได้ให้เนี่ย
แต่เขามีผักบุ้งเหลืออยู่ไหม
มีสิใส่ให้เมื่อวาน
เดี๋ยวก็จะได้ปล่อยเขาแล้วเนาะ
ครับ
ลองให้แบบว่า
รอน้ำวาบลงก่อน
ไม่อยากปล่อยเขาตอนนี้เผื่อเขาไปเจออันตรายอีกรอให้น้ำแห้งสักหน่อย
ครับ
รถเราจอดอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
ครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะออกได้ไหม มันก็ท่วมล้อเหมือนกันอ่ะ
ไปอยู่ตรงนั้นก่อน
พ่อล็อกไว้นะ พ่อล็อกไว้
ทุกคนลองคิดดูดินะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าคุณพ่อจะขับออกได้หรือเปล่านะคะเพราะว่ามันเป็นขี้โคลนนะคะโอเคพ่อมาขับเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่ารถเราจะออกได้หรือเปล่านะคะ ทำไมพ่อ พ่อเปิดหมุนกระจกให้ระบายอากาศเลย <laughs> แต่หนูว่าโอเคอยู่ว่ะมันไม่ใช่ไกล มันไม่ได้ไกลจากถนนที่เรา จะขับไงเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ไกลจากถนนไง โอ้โห สุดยอดทุกคน
ได้
โอเคพ่อถอยอีกนิดนึงเลย โอเคค่ะท่านผู้ชมไป เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกัน ต้องค่อยๆเดินนะเพราะว่าเดี๋ยวรองเท้าจะ น้ำจะเข้ารองเท้าบูท
อยู่นี่รอแป๊บหนึ่งได้ไหม
ทำไม
จะไปเอากาวก่อน ลืม
โอเค
เผื่อรถเสียจะได้ใช้กาวอุดมัน
เขาไม่ได้เอาไว้ในรถเหรอ
เอาไปติดไอ้นี่ งานข้างในอ่ะ
โอเคโอเค ท่านผู้ชมคุณพ่อนะคะเขาลืมกาวนะคะกาวที่พกติดรถไว้ตลอดนะคะเวลาที่ ปั๊มติ๊กมันรั่วนะคะคุณพ่อก็จะใช้กาวอุดนะคะ ถ้าไม่มีกาวติดรถไปด้วยเนี่ยมัน เวลารถไปเสียกลางทาง มันจะแย่นะคะ ค่ะเดี๋ยวให้ดู นู่นค่ะ คุณพ่อเดินไปนู่น เห็นนะว่าหนูเป็นคนอินเดียเนี่ย หนูพ่อรู้ไหมว่าหนูเป็นชาวอาหรับเนี่ย
อะไร
พ่อไม่เห็นทรงผมเหรอที่หนู
อ ย่าไปเลย ขนาดทุกวันเนี้ย เป็นหลานหลับมันยังไม่ไหวแล้วอามันหลับอีกหมดกันเลยไม่ได้กินข้าวแล้ว
ระวังรถข้างหน้านะ เขาจอดทำอะไรไม่รู้ ท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเราสองคนตายายนะคะก็อยู่ในรถเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะขับรถเซอร์เวย์ดูนะคะแบบ สถานที่นะคะแล้วก็บริเวณรอบๆค่ะ ว่ามันเป็นยังไงตรงไหนท่วมบ้างนะคะจะได้แบบ ตรงไหนท่วมบ้างตรงไหนไม่ท่วมอะไรเงี้ยจะได้เป็นแนวทางอะไรเงี้ยนะคะให้เรา เอากลับมาคิดอะไรเงี้ยค่ะ เนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่บนถนนซูเปอร์ อันนี้เขาเรียกว่าซูเปอร์ระหว่างเมืองง่าจังหวัดลำพูนเนาะ
ครับ
เขาเรียกว่าซูเปอร์อะไรพ่อ
เหมือนง่ายท่าจักรครับ
เมืองง่าท่าจักร ทุกคนมันก็จะย้อนแสงนิดนึงนะ โอ้ ท่วมพอไปทางไหนก็ท่วมฝั่งพอเราสรุปแล้วฝั่งนี้ท่วมหมดเลยเนาะ
เหรอ ครับท่วมครับปีนี้ท่วมหมด
แต่มันมีบางที่ที่มันไม่ท่วมแค่นั้นเอง สรุปแล้วถ้าเราสมมติว่าถ้าเราทำสวนใช่ไหมพ่อ
ครับ
ก็คือเรายกสูงอย่างเดียว
อืม
เนาะ
อืม
ทำใต้ถุนสูงอย่างเดียวเราทำบ้านต่ำไม่ได้หรอก
ครับ ใช่
เราก็ไม่รู้นะพ่อว่าตรงไหนท่วมตรงไหนเป็นยังไงตรงไหนมีความเสี่ยงใช่ไหม
ใช่
ท้องฟ้านะคะก็วันนี้ก็สดใสหน่อยค่ะ แต่ยังคงมีก้อนเมฆสีเทาแซมนิดๆ สดชื่น
ยิ่งท่วม
แถวนี้มันจะเป็นสวนลำไยนะคะทุกคน
ฝั่งนี้ไม่ท่วมเลย
ฝั่งนี้ดีอ่ะแถวนี้ดีแถวนี้ก็ดีนะพ่อ
อืม
เนี่ยเป็นสวนลำไยเป็นสวนแบบนี้ก็ดีนะเนี่ย
อืม
เนี่ยรกๆแบบนี้ก็ได้นะเดี๋ยวเราก็มาทำความสะอาดเอาเนาะ
อืม
เนี่ยท่านผู้ชม
แหมเดี๋ยวเราก็มาทำความสะอาดดูเนาะของใครไม่รู้ แหมพูดซะ
โอ้ยเราก็มโนไปก่อนกา พอชีวิตเรามันต้องมีความสุขความหวังกับพ่อมันจะทำให้เรามีพลังในการก้าวต่อไป ท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาในส่วนของ เนี่ยเขาเขียนเอาว่านั่นบ่อตกปลา
จะไปทำไมบ่อตกปลานู่น
นี่เราเคยเห็นป้ายตรงนี้ที่เขาแบ่งขายอ่ะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะ แถวนี้มันจะเป็นสวนลำไยไปหมดเลยนะคะ แบบนี้ก็โอเค
ตารางวาละ 7,500 บาท
เนี่ยท่านผู้ชมที่ดินแบ่งขายนั่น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  เดี๋ยวจอดกัน
แบ่งขายเหรอ
แบ่งขายไงเขาเขียนนั่นแหละแพงไหมนั่นน่ะตารางวาเลย เนี่ยนะ
7,500 ตารางวาก็7
ฮะ
เอ๊ะ
เราเจอแล้วที่เนี่ยพ่อตรงไปเลยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วย ท่านผู้ชมโซนเนี้ยมันจะเป็นที่ดินแบ่งขายนะเนี่ยที่เขาติดป้ายอะเห็นปะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู ตามแนวนี้หมดเลยเนี่ยแบ่งขายตารางวาละ 7,500 มันตกเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวให้คุณพ่อกดเครื่องคิดเลขกันนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะ ตารางวาละ 7,500 มันตกเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเราเอาสักหนึ่งงานอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
ลองดู
7 คูณหน่วย 10 ร้อย
แต่ที่นี่ไม่ท่วมทุกคน
เท่ากับ 750,000
หนึ่งงานเหรอทำไมมันแพงอ่ะ
1,500
เดี๋ยวขับไปก่อน โอ้โหทุกคนคือ
เดี๋ยวเราจะไปทะลุนู่น แถวที่
แต่เราดูเป็นแนวทางนะทุกคนอันนี้คือเขาแบ่งขายไง
บ้านพี่แอร์ ไปดูดิ
เดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆก่อน
เนี่ยเข้าซ้ายเนี่ย
เราไปขับไปเรื่อยๆก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราดูเป็นช้อยก่อน อย่าเพิ่งตกใจทุกคนยังไม่ได้ทำอะไรเลย บอกตัวเอง <laughs> ไม่ได้บอกท่านผู้ชมนะ <laughs> แต่นี้ก็จะเป็นแบบบ้านเนี่ย คล้ายๆแบบบ้านแบบ
เงียบเนาะอย่างเงี้ยเนาะเงียบจังเลยอ่ะ
เนี่ยเป็นป่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่แล้วคนคุณแม่ชอบอะไรเป็นป่าๆแบบนี้ก็ได้อยู่เพราะเราสองคนตายายแบบว่า
สงบอ่ะ สงบเงียบ
ชีวิตสมถะอยู่แล้วไงทุกคน เนี่ยทุกคนดูดิ
อยู่อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นป่าหมดเลยแต่เนี้ยเขาไม่ได้จัดสรรนะคะ ไม่มีบ้านคนนะคะแถวนี้แต่ว่าถนนมันดีอ่ะ คือน้ำไม่ท่วมอ่ะทุกคน นะพ่อเนาะ
ครับ
คือสังเกตเลยดินแห้งมากเลยเห็นไหมคะ เนี่ยแห้งเห็นไหมคะ ขนาดที่อื่นท่วมแต่ตรงนี้ไม่ท่วมอ่ะ ดีอ่ะ แถวนี้ก็ได้พ่อเราอยู่ตรงนี้ก็ได้
ดูไปเรื่อยๆกันแม่
ใช่
เราก็พูดไปงั้นดูไปขี่มันจะไปทะลุนู่นอ่ะ ไอ้ริมปิงนู่น
ก็มาดูนะแถวนี้ มันไม่ค่อยมีบ้านคนนะคะมันก็จะมีแบบ ห่างมีแต่ว่ามันห่างๆมากๆอะค่ะ แล้วก็ข้างๆนี่ก็จะเป็นคลองชลประทานนะคะ ก็จะมีชาวบ้านเขาปลูกข้าวปลูกอะไรปลูกสวนลำไยอะไรเงี้ยค่ะ ให้ดูฝั่งนี้ แต่ว่ามันดีตรงที่ว่าตั้งแต่เราขับรถมาเนี่ยคือน้ำไม่ท่วมเลยค่ะเส้นนี้ คือดีมากๆเลย นะคะ ชาวบ้านเขาทำนา ธรรมชาติสุดๆเลยแถวนี้ อุ้ยแถวนี้อากาศดีนะพ่อเนาะ เนาะ
นี่ครับ
เนี่ยทุกคนดู วันนี้พาทุกคนมาเปิดประสบการณ์นะ แล้วเราก็ได้เปิดประสบการณ์ด้วยดีกว่าอยู่แต่ในบ้านนะคะแบบ ทำอะไรไม่ได้อะที่บ้านอะน้ำท่วมอะมาดูมาเผื่อเป็น ประสบการณ์แนวคิดอะไรเงี้ยต่อยอดอะไรเงี้ยเนาะ เนี่ยค่ะตอนนี้เราสองคนตายายนะคะก็ได้ยูเทิร์นรถนะคะกลับนะคะ ไปจุดที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะคะ ท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าคลองชลประทานของเขาอ่ะกว้างมากเลยอ่ะ มันดีเพราะว่ามันมีคลองชลประทานหรือเปล่าอ่ะแถวเนี้ย
อืม
ที่มันไม่ท่วมอ่ะเพราะว่า
ที่มันแพงเพราะอะไรรู้ไหมฉันเนี่ย
มันพูดออกสื่อ โอ้โห ถนนของเขาก็ดีนะคะลาดยางแบบสมบูรณ์เลยอ่ะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสมากนะคะ สวยงามอากาศก็ดีดี ก้อนเมฆปุยเต็มท้องฟ้าเลยค่ะเห็นไหมคะ ว่าท้องฟ้าสดใสไหม
ครับ
โอ้สายน้ำ
ปลูกชะอม
เดี๋ยวเราจะกลับไปจุดเดิมนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ ไปเอาเบอร์โทรนะคะที่เขาติดป้ายว่าที่ดินแบ่งขายอะค่ะเดี๋ยวเราก็จะถามเขาว่ามีที่แบบถูกๆกว่านี้ไหมอยู่ในหลืบอะไรก็ได้อะไรเงี้ยค่ะคือเราถามเพื่อเป็นแนวทางเนาะทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้แบบ ยังไงเนาะอะไรเงี้ยถามไว้ก่อนหาข้อมูลไว้ก่อน โอเค สอบถามไว้ก่อนนะผู้ชม ไม่ได้คิดนะมันแพงอยู่นะเพราะว่า
แพงสิ
แต่เราก็ โทรถามก่อนเผื่อเขามีที่อื่นใช่ไหมพ่อที่ทุ
ที่มันทุรกันดารหน่อยอ่ะ
ใช่ อันนี้เขาแล้วว่าถามว่าผ่อนกับเขาได้ไหมหรือว่ายังไง ใดๆ เนี่ยเดี๋ยวให้คุณพ่อนะคะ โทรหาเขาก่อน จับเบอร์โทรก่อนซอยหลืบๆก็ได้เราเอาเนี่ยนะพ่อเนาะ
ครับ
เนี่ย
รถ
เดี๋ยวแอบก่อน คือมันดีอ่ะท่านผู้ชมแถวนี้ไม่ท่วมเลยอ่ะคือตั้งแต่ใช่
จอดนี่ก่อนเดี๋ยวไปจดเบอร์โทรศัพท์อ่ะ จอดแล้วใกล้ๆโค้งหน่อย
เดี๋ยวให้คุณพ่อไปจดเบอร์เขามานะคะคือจะบอกว่าแถวนี้มันดีทุกคนตั้งแต่เราขับรถวนมาเกือบชั่วโมงเนี่ย คือมันไม่ท่วมเลยค่ะ นะคะแล้วก็อากาศดีมากนะคะ ไม่ไกลตลาดด้วยค่ะ นู่นคุณพ่อเดินไปนู่นละ ท่านผู้ชมเห็นไหมว่า เนี่ยคุณพ่อมาปลูก ถ้าสมมุติไอ้นี่เนาะ คุณพ่อมาปลูกอะไรนะพวกผักพวกอะไรได้เลยเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าน้ำจะท่วมหรือว่าจะต้องหนีน้ำเห็นไหมคะเอารถบ้านมาจอดก็คืออยู่ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะสะดวกสบาย ท้องฟ้าปลอดโปร่งร่มรื่นนะพ่อ
ครับ
ใช่เดี๋ยวเราโทรคุยกับเขาก่อน
แล้วค่อยโทรคุยกับเขา
ใช่ว่า งานสัก 2-3 แสนมีไหมในหลืบก็ได้อย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ขอผ่อนกับเขาเลยเดี๋ยวทำระยะเวลา3 ปีก็ว่าไปนะพ่อเนาะ
ครับ
โอเคค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้เราสองคนตายายก็ต้องขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราสองคนตายายนะคะจะอัปเดตนะคะว่า มันเป็นยังไงบ้างนะคะเนาะก็ติดตามกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนรักทุกคนมากๆเลยนะคะดูแลตัวเองด้วยบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ขับรถออกจาก แถวนี้แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะคะตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นซอยเข้ามาค่ะทุกคน เนาะ แต่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ โอเคเดี๋ยวเจอกันนะคะบ๊ายบายขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ